สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงการปลูกข้าวบ้านเราแล้ว ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่แพร่หลายอย่างมากทั่วทุกภาคของประเทศไทย และพันธุ์ข้าวแต่ละพันธุ์นั้นก็มีวิธีการปลูก และดูแลแตกต่างกันไป วันนี้รายการกล้าลองของดี จะพาไปพูดคุยกับคุณป้าปานี ชาวนาอีกท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการปลูกข้าว เขาจะใช้วิธีไหน เคล็ดลับอะไร เราตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อปานีนามสกุลอ่อนฉ่ำอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสองทับสอง สามงามท่าโบสถ์อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
คุณป้าปลูกพืชอะไรบ้างคะ
จะมีก็แถบข้างในก็มีพวกเขาก็ปลูกพวกสวนมะม่วงมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ทำไมคุณป้าถึงเลือกปลูกข้าวพันธุ์ปทุมคะ
ก็ราคาดีกว่าอย่างอื่นอ่ะปีที่แล้วทำสามหนึ่งกับสี่หนึ่ง
แล้วได้ผลผลิตดีไหมคะ
ปีที่แล้วก็เขาก็ได้ราคาก็หมื่นไปเพราะมันช่วงราคาประกันไงช่วงนี้มันก็ปทุมได้ราคาดีกว่าเขาก็ทำปทุมกันเยอะแต่พวกสามหนึ่งนี่ก็น้อยตอนเนี่ยที่ตอนเกี่ยวที่แล้วนี่เกี่ยวใหม่ๆปลายปลายเดือนกรกฎาเขาได้แปดพันพอที่บ้านเกี่ยววันที่ที่สองที่ที่สามกันยาได้เจ็ดพันเจ็ดร้อยนี่แหละถ้าเป็นข้าวปทุมมาได้เขามันเป็นข้าวอ่อนไง
คุณป้ามีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
คนหนึ่งก็ยี่สิบกว่าไร่อ่ะยี่สิบสามสิบไร่บางคนเขาก็ทำห้าสิบขึ้นทำกันเยอะแต่มันแต่ละแปลงแปลงละยี่สิบสิบอะไรอย่างเงี้ยมันหลายๆแปลงที่ทำปีหน้านี้ก็ยี่สิบห้าไร่
แล้วคุณป้าทำนามากี่ปีแล้วคะ
ก็ทำตกสี่สิบปีแล้วแหละตอนนี้ก็อายุก็หกสิบหกแล้ว
เมื่อก่อนจะเจอปัญหากับอะไรบ้างคะ
เมื่อก่อนมันไม่ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะเพราะยาก็ไม่ค่อยได้ฉีดอะไรเพี้ยกระโดดมันก็ไม่มีเท่าไหร่นานๆก็จะโผล่มาสักทีทำเมื่อก่อนทำข้าวไอ้ข้าวปีข้าวฟางลอยอะเพี้ยกระโดดลงได้กระสอบเดียวเพี้ยกระโดดกินไม่เห็นรวงเลยอะไม่ได้อะไรเลยต่อต่อมาก็มันก็มีกินบ้างแต่แบบมันก็ได้อะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
โอ้โห เพี้ยกระโดดนี่ร้ายกาจมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วเมื่อก่อนกับตอนนี้การทำนามันแตกต่างกันเยอะไหมคะ
ต่างกันเยอะเลย เมื่อก่อนก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยมากอ่ะ เดี๋ยวนี้ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่ได้ข้าว เมื่อก่อนมันใช้ทำข้าวแบบฟางลอยมันก็เป็นข้าวนาปีไง แล้วมาทำข้าวพวกกอขอนี่มันก็ต้องใช้ปุ๋ย ถ้าไม่ใช้ปุ๋ยผลผลิตก็จะไม่ได้เยอะ บางคนใส่ถึงกับไร่ละลูกกว่า แต่ที่บ้านนี่ใส่ไม่ถึงลูก ก็ได้ไม่ถึงไร่ละเกียนอย่างเขา
แต่คุณป้าก็ได้ต้นทุนต่ำกว่าเขานะคะ แล้วที่นี่เขาใช้สารเคมีกันเยอะไหมคะเนี่ย
แบบแถวนี้เขาก็ใช้เคมีกันทั้งนั้นน่ะ ก็ยาฆ่าแมลง ก็ยาเขาก็ใช้พอหว่านปุ๊บเขาก็จะฉีดยาคุม ยาฆ่าแมลงพอถึงกำหนดเขาก็หว่านปุ๋ยฉีดยาไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแมลงเขาก็ฉีดกัน เขาคิดว่าฉีดแล้วมันก็ข้าวเขาก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณป้าคิดยังไงกับการใช้เคมีล่ะคะ แล้วเห็นว่าคุณป้าก็เริ่มหันมาใช้เกษตรอินทรีย์ด้วย
คิดว่ามันไม่มีอะไรก็ไม่ฉีดไม่อะไรอ่ะ ก็ดูข้าวเราก็ดีๆก็ปล่อย มีทางเกษตรเขาก็มา อบรมมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ก็ไปฟังเขาก็เออสนใจแต่ก็ทำไม่เป็นหรอก <laughs> เขาก็อยากให้ลดต้นทุนให้หมักฟางอะไรต่ออะไรเงี้ยให้ทำไอ้พวกปุ๋ยน้ำชีวภาพ คนไหนสนใจก็ก็ไปกัน แต่ก็บางคนก็ไม่ได้ทำหรอก ก็ไปฟังอย่างนั้นแหละมันแบบมันจะต้องหาของสิ่งของที่มันหายากหน่อยอย่างเมื่อก่อนนี้แบบกากน้ำตาลอะไรก็หายาก เดี๋ยวนี้มันก็หาพอหาได้แล้ว สบายตลาดเขาก็มีขาย
เกษตรกรส่วนมากเขากลัวว่าใช้อินทรีย์แล้วมันจะไม่ได้ผลดีใช่ไหมคะ และถ้าพูดถึงต้นทุนกับราคาข้าวแบบนี้ คุณป้าคิดว่าจะอยู่ไหวไหมคะ
ใช่ เขาก็กลัวว่าข้าวจะไม่ดีมั่งอะไรมั่งจะไม่ได้เยอะ สู้ฉีดยาดีกว่า เขาก็คิดกันอย่างนั้นนะฉีดยาก็เปลืองตังค์ <laughs> ไม่ค่อยฉีดกับเขาหรอก อยู่ไม่ไหวหรอก เพราะถ้ายิ่งเช่านาด้วยไม่รอด ไม่เหลือ ปุ๋ยยาก็แพงอ่ะ ต้นทุนต่อไร่ก็มัน ตกสี่พันนะ
แล้วโรงสีเขาได้กำหนดไหมคะว่าจะต้องปลูกพันธุ์อะไรบ้าง
เขาก็พูดกันนะว่าปีนี้เขาจะซื้อข้าวไอ้นั่นไอ้นี่อย่างเงี้ยคุยกันว่าเออปีหน้านี้ต้องปลูกไอ้นั่นนะไอ้นี่นะปีหน้านี้เขาก็คงจะลงปทุมกันอีกเยอะเพราะซื้อเขาปลูกกันไว้เยอะซื้อแบบคนไหนข้าวเขาดีก็ไปเอาข้าวข้าวเขาซื้อเขาปลูกเขากันบางเจ้าเกี่ยวหมดนานี่ขายแต่เขาปลูกอ่ะถ้าไปซื้อไอ้ที่เขาใส่กระสอบแล้วก็สองร้อยกว่าบาทมันก็เหมือนเหมือนกันแหละบางทีเขาก็ว่าเออเจ้านี้ดีไม่มีข้าวดี เขาก็เกลี่ยก็ซื้อกันแล้วตอนนี้พอไปซื้อที่กระสอบบางเจ้าก็มีก็ข้าวดีดมาหว่านในนาเรามันมีอยู่แล้วอะ
โอ้โห ข้าวดีดเยอะขนาดนี้ ไหนจะต้องจ้างคนตัดอีก แล้วมันจะคุ้มไหมคะเนี่ย
ก็ได้ก็มีแบบข้าวก็ได้ปกติอย่างก็ที่เขาเคยทำนั่นแหละ ตอนนี้แบบมันเป็นที่ว่าเขาไม่ว่าไม่มีข้าวดีดไงที่เขาซื้อ เขาก็จ้างคนตัด เป็นวันอ่ะวันคนละสามร้อย ต่อหนึ่งวัน เนี่ยนาเนี้ยสิบสิบสี่ไร่เนี่ยนะจ้างเขาหมดเป็นหมื่นกว่าบาทถ้านาเช่าเขาก็จะไม่เหลือก็เมื่อก่อนนี้นะข้าวเกียร์ละหมื่นก็ยังจ้างไม่ถึงหมื่นเลยแค่หมดแค่หกพันสี่พัน เที่ยวนี้ข้าวถูกอีดีดก็เยอะ ก็ต้องจ้างไม่จ้างก็เดี๋ยวไปขายก็ไม่ได้ราคา ทีแรกก็คิดว่าจะไม่ไม่ตัดน่ะ มาดูแล้ว เยอะจังต้องจ้างเขาก็จ้างกันทุกคนน่ะบางคนหมดถึงสองหมื่นนะนาเขาเยอะแบบเขามีเงินหน่อยเขาก็จ้างกัน แต่บางคนไม่มีก็ไปหาเขามา
แล้วปีนี้เจอปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงเยอะไหมคะ
ปีนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนฉีดเงียบ มามีช่วง ช่วงปลายๆใกล้ๆจะเกี่ยวนะเขาบอกเพี้ยกระโดดมาแล้วนะก็มีคนฉีดบ้างเหมือนกันทุกปีนี้โหเสียงเครื่องนี่เช้ามาเย็นมาป๊อดป๊อดเอ็ดหมดปีนี้เงียบดีถึงแล้งก็มีน้ำคลองอ่ะมันก็ได้กินได้ตลอด
โอ้โห นี่ก็คือประสบการณ์ของคุณป้าที่ทำมา สี่สิบ ปีแล้วนะคะเนี่ย แล้วที่นี่เขาทำนากันกี่เที่ยวคะ
สองตอนนี้เหลือสองละเมื่อก่อนนี้ก็เนี่ยตอนนี้บางเจ้านะอย่างก็เจ้านั้นก็เจ้าที่สามนะที่เขาดำ แต่ก็ไม่ได้ข้าวเท่าไหร่หรอกมันแบบมันน้อยเจ้าหนูก็กินมั่งอะไรมั่งเงี้ยติดหนาวจะไปออกเอาช่วงใกล้ๆหนาวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหนาวถ้าหนาวจะจัดก็จะแบบเขาเรียกข้าวจู่อะไม่ค่อยออกออกมาแล้วมันมาคากระโปรง เม็ดก็ดำ
แล้วผลผลิตที่ได้คุ้มกับต้นทุนไหมคะคุณป้า
มันบางคนก็สิบไร่ได้สามเกวียน สี่เกวียนอย่างเงี้ยขาดทุนเขาก็อยากเสี่ยงอ่ะ <laughs> เผื่อบางทีจะได้อย่างเงี้ย มันไม่แน่บางทีอากาศมัน มันไม่ปกติ
แล้วรอบไหนคะที่ได้ผลผลิตดีที่สุดเลยอะค่ะ
เนี่ยรอบที่เกี่ยวที่แล้วเนี่ยได้ฝน เพราะข้าวปทุมมันชอบฝนชอบแบบ รับได้ทุกอากาศน่ะถ้าอย่างก็ พวกสามหนึ่งนี่ก็ ไม่ชอบแถวอำเภอสันอะไรนู้นน้ำยังไม่ค่อยมีเหมือนที่นี่นะที่นี่น้ำดี
ก็ถือว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ดีนะคะ แล้วคุณป้าก็หันมาใช้เกษตรอินทรีย์แล้วด้วย และที่สำคัญก็สนใจในกรีน A กรีน B มากๆด้วยนะคะ ทำไมคุณป้าถึงสนใจคะ
ก็เห็นเขากำลังฉีดอ่ะ กำลังเดินฉีดข้าวสูงประมาณแค่เนี้ย บอกโอ้ข้าวก็ดีจัง <laughs> ว่าเห็นเขาฉีดก็ตอนนี้เขาก็โฆษณาเขาก็พูดนะ คุณกล้าทดลองไหมล่ะ เออสนใจเออเดี๋ยวดูอีกหน่อย <laughs> ก็ดูไปก็เออเขาก็ พูดพูดไปแล้วตอนนี้ เขาบอกว่าถ้าสนใจให้ติดต่อเบอร์โทร อันนี้ก็คอยจ้องดูจด จะจะสั่งดีหรือไม่ดีเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ก็เออก็ลองโทรสั่งสั่งดูนะ แล้วเขาก็ ไม่ได้ถามเขาหรอกว่ากระปุกหนึ่งชุดหนึ่งฉีดได้กี่ไร่อะไรอ่ะไม่ได้ถามหรอก ทีแรกก็สั่งมาชุดเดียว ก็มาฉีดก็บอกจ้างเขาฉีดอะบอกว่าเอาหมดนี่แหละ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ย ตอนนี้เขาก็ฉีดได้สิบสี่ไร่พอดี เห็นมันถูกดีก็เออเอาลองสิ สั่งโดยที่ไม่ได้พูดบอกกับเขาเลยอะ <laughs>
โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะคุณป้า ทั้งราคาถูก และก็ได้ผลผลิตดีขนาดนี้ คุ้มค่าสุดๆไปเลยค่ะ แล้วฉีดกรีน A กรีน B ไปแล้ว กี่วันถึงเห็นผลคะ
ประมาณสิบห้าวันนะก็มาดูเรื่อยแหละดูเอ๊ะทำไมไม่เห็นเขียวพออยู่ๆมาเออชักเริ่มเขียวขึ้น เออก็ค่อยชั่วทีนี้พอนั่นเสร็จ พอมันใกล้จะนั่นจะจะออกเหลืองๆก็เอาปุ๋ยมาหยอดให้อีกหน่อยนึง ทีนี้ก็ไปซื้อไปสั่งมาอีก สั่งอีก จะสั่งทีแรกจะสั่งสอง สองชุดเขาบอกว่าเอาสามชุดเลยสิจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งอ่ะเอาก็เอาก็เลยเอาเดี๋ยวนี้ยังอยู่อีกชุดหนึ่ง เพราะฉีดไปสามครั้งแล้วก็ค่ามันออก ก็เลยหยุดเขียวแล้วสูงขึ้น
ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วปกติก่อนใช้กรีน A กรีน B ข้าวเขียวขนาดนี้ไหมคะ
ปกติใส่ปุ๋ยยังไม่ไม่ค่อยสูงเลยอ่ะ ยังไม่เขียวเขียวอย่างนี้หรอก
แล้วฉีดไปครั้งแรกตอนข้าวอายุเท่าไหร่คะ
เดือน ข้าวเดือนหนึ่งครั้งแรกอีกยี่สิบวันก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งที่สามก็ข้าวกำลังเริ่มออก
แล้วสภาพต้นข้าวปีนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ข้าวก็ปีนี้รู้สึกว่าดีอ่ะยิ่งช่วงนี้ ข้าวมันแบบมันบางๆตรงกลางอะนะอีดีดข้าวดีดมันเยอะ มันก็แข่ง แข่ง หนีหญ้าด้วยนะข้าว มีข้าวหนวดหญ้าหนวดแมวอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าเออข้าวมันพุ่งขึ้นหนีหญ้าดูดีไม่ล้มฝนก็ตกนะ ก็ข้างๆกันนี่เขาก็ มันก็มีล้มเป็นเป่งๆแอ่งๆอ่ะดูรู้สึกว่าเออดูข้าวก็ปีนี้ก็ดีดีกว่าเที่ยวที่แล้ว ถึงไม่ได้ไร่ละเกณฑ์ก็พอใจอ่ะ เพราะว่าเราลงทุนน้อย
เยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ ต้นทุนเราต่ำด้วยใช่ไหมคะ แล้วเมื่อก่อน สิบสี่ ไร่คุณป้าใช้ปุ๋ยไปกี่ลูกคะ แล้วได้ฉีดยาฆ่าแมลงบ้างไหมคะ
เมื่อก่อนเนี้ยสิบสี่ไร่ก็อย่างน้อยๆก็ สิบลูกสิบสองลูกอะนอกจากเพี้ยกระโดดมาก็ฉีด ถ้าไม่มีอย่างอื่นก็ไม่ฉีดแล้ว ขนาดเป็นใบขาวใบอะไรยังไม่ฉีดกับเขาเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บางทีเป็นหน้าไปเลยอะ เห็นเขาทำที่เขาฉีดกันนะเขาบอกว่ากินอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ข้าว เคยไปอบรมเกษตรเขาบอกว่า ถ้ามันเป็นไอ้ใบขาวใบอะไรไม่ต้องไปฉีดหรอก เขาบอกเปรียบเทียบว่างัวงัวควายกินข้าวอ่ะมันยังแตกขึ้นมาได้อันนี้มันมันเดี๋ยวมันก็แตก เขาบอกอย่างนั้น ก็เออจำเขามา
ดีมากๆเลยค่ะคุณป้า แล้วหลังจากที่ใช้กรีน A กรีน B ไปแล้ว ต้นทุนเรื่องปุ๋ยลดลงไหมคะ
ลดเหลือแปดลูกเนี่ยใส่ แปดลูกอันนี้ด้วยนะ <laughs> สิบแปดไร่ใส่ไปแค่แปดลูก
โอ้โห ต้นทุนเรื่องปุ๋ยลดลงเกือบครึ่งเลยนะคะเนี่ย แล้วผลผลิตน่าพอใจไหมคะ
ผลผลิตก็พอใจก็สิบสี่ไร่ได้สิบสองเกวียนอ่ะ
เปรียบเทียบกับคนที่ใช้เคมี เขาได้ผลผลิตดีไหมคะ
เขาแบบเขาก็บางบางเจ้าเขาก็ไม่หนีกันอ่ะอย่างมากเขาก็ได้แค่ร้อยหนึ่ง ไอ้ที่เขาบอกว่าร้อยไร่ละร้อยยี่สิบถังนี่นาเขากว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ได้ผลผลิตพอๆกันนะคะ แต่ต้นทุนเราต่ำกว่าเขาเยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วสภาพดินของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดินมันเละดินนิ่มขึ้นไส้เดือนก็มี
ใช่แล้วค่ะคุณป้า เพราะเมื่อกี้หนูแอบเห็นอยู่ สองสาม ตัวนะคะ เห็นบอกว่าแถวนี้เขาเผาฟางกันด้วย แต่คุณป้าบอกเลยว่าไม่เผาแน่นอนค่ะ
เคยเผาแล้วตอนนี้ข้าวมันก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่อ่ะ นี่ปล่อยปล่อยบางทีน้ำเยอะมันก็ฟางก็เน่า ดินก็ฟูขึ้น เผาฟางไว้ ที่เขาเผานี่ก็คือว่ามันจะต้องย่ำเอารถย่ำเยิ่มอะไรเงี้ยมันง่ายไง ก็ มันก็ดูแล้วมันมันก็จะดินก็จะไม่ค่อยมีปุ๋ยอะไรทำให้หน้าดินมันแข็ง ก็ไม่อยากให้เขาเผาหรอกเขาโดยมากเขาเผากันหมดทุกคนน่ะจะไปบอกว่าไม่เผาอย่างนั้นอย่างนี้เขาเขาก็ไม่ฟังเราหรอก
ใช่แล้วค่ะคุณป้านอกจากจะทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วยังทำให้ดินเสียด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงคุณป้าช่วยพาหนูเดินชมแปลงข้าวสวยๆหน่อยนะคะ ตะลึง ไม่ใช้สารเคมี ทำไมโรคแมลงไม่รบกวนพืช ตะลึง ใส่ปุ๋ยนิดเดียว ทำไมได้ผลผลิตดีจัง พบกับนวัตกรรมการเกษตรใหม่ ที่ชวนให้คุณต้อง ตะลึง สารกระตุ้นพืชกรีนเอ ตัวเร่งให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรง ที่จะทำให้คุณตะลึงไปกับการเจริญเติบโตของพืช และขอแนะนำนวัตกรรมใหม่ ครั้งแรกในเมืองไทย ผลิตภัณฑ์ที่มีธาตุอาหารพืชครบในตัวเดียว ในขวดเดียว กรีนบี ที่จะทำให้พืชของคุณได้รับธาตุอาหารอย่างเต็มที่ และครบถ้วน ด้วยนวัตกรรมของ กรีน เอ และ กรีน บี ที่คิดค้นมาอย่างยาวนานที่สุด ผ่านการการันตีจากนักวิชาการชั้นแนวหน้าของไทยและต่างประเทศ ทำให้นี่คือสารอินทรีย์ที่ดีที่สุด เห็นผลชัดเจนที่สุด ณ ปัจจุบันนี้ วิธีใช้ไม่ยุ่งยาก นำกรีน เอ และกรีน บี มาผสมกับน้ำ คนให้เข้ากัน แล้วฉีดพ่นให้ทั่วทุกพื้นที่การเกษตร ทำให้ความยุ่งยากในการทำการเกษตรเป็นเรื่องที่ง่าย โปรโมชั่นพิเศษช่วงแนะนำ Green A Green B ปกติ สี่ ขวด สองพัน บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด
วิธีการใช้ง่ายๆครับ ผสมน้ำกับ Green A ให้เข้ากัน แล้วใส่ Green B ลงไปตามอัตราส่วนที่กำหนด คนให้เข้ากัน นำไปฉีดพ่นทางใบ ลำต้น หรือทางดิน โดยฉีดให้เป็นละอองฝอยๆนะครับ สำหรับข้าวอายุ สิบห้า วัน หนึ่ง เดือน สอง เดือน ข้าวออกรวงหลังจากสลัดเกสรแล้วใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ยางและปาล์มฉีดพ่นทุก สิบถึงสิบห้า วันหรือเดือนละครั้ง ใช้อัตราส่วน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ส่วนพืชไร่หรือพืชตระกูลถั่ว อ้อย มัน ฉีดพ่นทุก สิบห้า วันหรือเดือนละครั้ง ข้าวโพดสับปะรดฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบห้า วัน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ไม้ยืนต้นรวมไปถึงผลไม้ฉีดพ่นทุก สิบถึงสิบห้า วันหรือเดือนละครั้ง สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พืชผักและไม้ดอกรวมถึงพริกและมะนาวนะครับฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พืชล้มลุกและเห็ด รวมไปถึงถั่วฝักยาวและกวางตุ้ง ฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ คำแนะนำครับ ไม่ต้องใช้สารจับใบ Green A Green B ฉีดในช่วงพืชที่เปิดปากใบ คือช่วง หกโมงเช้าถึง สิบโมง หรือบ่ายสามโมงถึง หกโมงเย็น หลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่มีแดดจัด
โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะคุณป้า แล้วขั้นตอนต่อไปคุณป้าจะทำอะไรต่อคะ
ปล่อยแล้วเดี๋ยวพอสักประมาณกลางกลางเดือนตุลาก็จะจ้างรถตีละตีแล้วก็จะจะล่อล่อข้าวดีดก่อนเอารถตีแล้วก็เอาเอารถเล็กย่ามอีกทีแล้วก็ปล่อยปล่อยน้ำทิ้งน้ำเข้ามาแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้ง
ดีมากๆเลยค่ะ การปั่นฟางสดเป็นการปรับปรุงดินที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่เกษตรกรบางคนเขาบอกว่ามันยุ่งยาก คุณป้าคิดยังไงคะ
มันก็ไม่ยุ่งนี่ ก็ให้เขารถตีรถก็ก็ตีเขาก็ไม่เห็นว่าเออมันตียากอย่างนั้นอย่างนี้ก็มันก็ติดเขาติดเดี๋ยวเขาก็ยกยกขยับขยับอ่ะมันติดตอนนี้แล้วแต่เขา <laughs> โดยมากเราจะไม่ค่อยได้เผาเองเป็ดน่ะคนคนเลี้ยงเป็ดน่ะถ้าไม่สั่งไม่กำชับนี่เดี๋ยวเขาก็จะเผาเพราะเขาจะเอาเป็ดมาเลี้ยงไงปีนี้ไม่ให้เขาเผาบอกไม่ให้เผานะ ถ้าปีไหนถ้าถ้าเจอเขานี่บอกเลยไม่ให้เผา
หลังจากที่ใช้ Green A Green B ไปแล้ว ข้าวเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนนี้ไม่เคยใช้นะ พอมาใช้กิน A กิน B นี่ก็รู้สึกว่าข้าวดีเขียว ใช้ปุ๋ยก็ใช้น้อยลดลงมาครึ่งหนึ่ง ข้าวก็ได้ผลพอประมาณน่ะ ถึงไม่ได้ถึงไร่ละเกณฑ์ก็พอใจ
โอ้โห นอกจากต้นทุนจะต่ำแล้ว ยังได้ผลผลิตที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย คุ้มค่าไหมคะ
คุ้ม แค่ลงทุนไป สองพันก็ยังฉีดไม่หมดอ่ะ ยังฉีดยังอยู่อีกชุดหนึ่ง
เห็นบอกว่าลูกคุณป้าก็อยากกลับมาทำนาด้วย แล้วคุณป้าคิดยังไงคะ กับเด็กรุ่นใหม่ที่อยากเอาแนวคิดใหม่ๆ แล้วกลับมาทำนาค่ะ
เขาบอกว่าอยากจะกลับมาทำนาชักเบื่อแล้วทำงานนี่บอกว่าอุ้ยไม่ต้องหรอกไถนาก็ไม่เป็น <laughs> ไม่เคยไถเลยเห็นทำนา ได้ข้าวราคาดีก็อยากทำอันนี้แบบ เขาก็เบื่อเบื่อทำงานน่ะ บอกว่าทำไปเถอะก็ใจก็อยากให้เขาทำตอนนี้แบบไม่เคยทำตั้งแต่เล็กอ่ะกลัวจะทำแล้วจะไม่รู้เรื่องว่าข้าวนี้มันเป็นยังไงอะไรเพี้ยลงอะไรก็ไม่รู้เรื่องเงี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ข้าวอีก <laughs> ก็เรียนรู้ก็ได้ตอนนี้แบบ ก็ เขาก็คง ก็คงจะต้องกลับเหมือนกันแหละ แต่ก็คงอีกนานหน่อย
แล้วคุณป้าคิดว่าเกษตรอินทรีย์จะสำเร็จได้ไหมคะ แล้วจะสู้เคมีได้ไหมคะ
ได้สู้ได้ ก็ดีอ่ะไม่เคยขาดทุนได้ผลตลอด แต่ก็จะมีบ้างก็ได้น้อยก็เป็นบางปี แต่ปีนี้รู้สึกว่ามาใช้กินเอกินบี ว่าไอ้ผลผลิตก็ดี ได้ผลพอใจ
โอ้โห เกษตรอินทรีย์นี่สุดยอดไปเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ ขอให้คุณป้าได้ผลผลิตดีๆนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แค่วิธีง่ายๆ ใช้ผลิตภัณฑ์ Green A Green B เพียงเท่านี้ก็ได้ข้าวที่มีคุณภาพ เม็ดสวย รวงใหญ่ แถมไม่มีแมลงรบกวนอีก ง่ายๆแบบนี้ใครจะลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ คุณป้าปานีเขาก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับวันนี้รายการกล้าลองของดี หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ทำไปเลย โปรดักชั่น